สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมา DIY ชั้นวางของในครัวนะครับ อันเนี้ย ตู้เนี้ย ผมซื้อมา 250 บาท แต่ผมจะไม่วางแบบนี้นะครับ ผมจะเอาแขวนไว้กับฝาผนัง ก็คือจะตั้ง เป็นแนวนอนแบบนี้ครับ เนี่ยฮะตั้งลักษณะเนี้ยครับ เนี่ย จะให้มันอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจาะรูก่อนครับ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวช่วย แขวนตู้นี้นะครับ อันนี้ผมซื้อมาชุดละ10 บาท 2 ชุด 20 ได้มา4 ตัว ผมก็จะเจาะมาลักษณะนี้ครับ เนี่ย เจาะเนี้ยอยู่4 ตัว 1 2 3 4 แล้วก็ยึดสกรูแขวนไว้กับฝาผนัง เรายึดเสร็จแล้ว4 จุด นะครับ พอเรายึดเสร็จเราก็จะไปหา ตำแหน่งกับฝาผนังนะครับ เพื่อที่จะเจาะรู แล้วก็ใส่สกรูแขวน นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการมาร์กตำแหน่ง4 จุดนะครับ เพื่อที่จะเจาะรู เอาสกรู ไว้สำหรับแขวน ตัวนี้ แต่ผมจะเอาตัวนี้เป็นบ่ารับ เปิดมันมีปูกระเบื้องฝาผนังอยู่แล้วมันมีบ่าตรงนี้ออกมา แล้วก็จะให้มันรับกับตัวเนี้ย เพื่อที่จะทำให้รับน้ำหนักได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะ รู4ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ยึดสกรู เสร็จแล้วนะครับ4 ตัว เดี๋ยวเราจะแขวนเลย เป๊ะ เรียบร้อยครับ ชั้นวางของ เบ็ดเสร็จทั้งหมด ใช้เงินไป250 บาท นี่ก็วางของได้แล้วครับ วางนี่ก็ได้ปั๊บ นี่ก็ได้ครับ250